เราเป็นคนที่ชอบตั้งเป้าหมายให้ตัวเอง ทุกๆ ปีเราจะมีเป้าหมายที่เราตั้งไว้ ไม่ว่าจะเป็นการวิ่งมาราธอน เป็นการปีนภูเขา เป็นการท้าทายตัวเอง เพราะว่าทุกครั้งที่เราประสบความสำเร็จแล้ว เรารู้สึกว่าเรามีคุณค่า เรารู้สึกภูมิใจ แล้วในที่สุดเราก็รู้สึกว่าเรารักตัวเองมากขึ้น และมันก็คือประเด็นที่เราชอบทำแล้วชอบท้าทายตัวเอง ชอบก้าวออกจากพื้นที่ปลอดภัย เพื่อที่จะพัฒนาตัวเอง หรือที่จะเติบโต แต่อีกมุมมองหนึ่งก็คือเราทำเพราะว่าเราอยากประสบความสำเร็จ หรือเราทำเพราะว่าเรายังรู้สึกว่าเรายังไม่เพียงพอ เรายังรู้สึกว่าคุณค่าของเรามันยังไม่เพียงพอ แล้วการที่เราได้ตั้งเป้าหมายแบบนี้มาหลายปีแล้ว เราเข้าใจแล้วว่าวิธีการแก้ความคิดนี้ก็คือการขอบคุณ ขอบคุณกับสิ่งที่มีอยู่แล้ว ขอบคุณกับคนที่เป็นอยู่ ภาษาอังกฤษเขาจะเรียกว่า gratitude ก็คือการขอบคุณกับสิ่งที่มีอยู่แล้ว คุณสามารถมีเป้าหมายมากแค่ไหนก็ได้ แต่อย่าลืมว่าคนที่เราเป็นอยู่ในตอนนี้ก็ถือว่ามีคุณค่าอยู่แล้ว แต่บางครั้งเราชอบลืม โดยเฉพาะในช่วงเวลาที่เราอยากประสบความสำเร็จกับเป้าหมายในอนาคต เราจะมองถึงอนาคตมากเกินไปแบบเมื่อไรจะประสบความสำเร็จจนเราลืมอยู่กับปัจจุบัน และพอเราลืมอยู่กับปัจจุบัน เราจะลืมกับสิ่งที่มีอยู่แล้ว หรือคนที่เป็นอยู่ เราก็มีคุณค่าอยู่แล้ว เราก็รักตัวเองมากพอแล้ว เราก็ภูมิใจกับตัวเองมากๆอยู่แล้ว ถ้าอยากพัฒนามากกว่านี้ โอเค ยิ่งดี <laughs> แต่อย่าลืมว่าเราก็เก่งอยู่แล้ว คิดยังไงกับคำพูดนี้แล้วไว้เจอกันในคลิปหน้า